ถ่ายวิดีโอแล้ว
ต้องมาอย่างดี
ฮัม
โอ้
บ๊ายบ
เอาบ๊ายบาย
ยบายบาย
าย
บ๊ายบายแอบ
ไม่ได้ใหญ่ล่ะเอ้ย
ว่างานใหญ่มากผมว่าบ๊ายบาย
เอ้ย
เอื่อยเห็นอยู่ว่าน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายแอบ
บักลาเป็นหยัง
หืมเวลา
บักลาเป็น
เซเซเซ
เป็นยังเป็น
เป็น
มั้งเขาไม่ว่าพัก
แม่
butterfly butterfly มีปีกสองปีก
บักทุ่งโอ้ย
ตาออกไปนอกปะ
ไปว่างคุณคุณคุณหน่อย
หอด
เอ้า
มามาเบิ่งแค่เกิดเป็นหยังนั่นแค่เกิดเป็นหยังนั่นนั่นนั่นไปเบิ่งแค่เกิดปะแค่เกิดเป็นหยังนั่นปะ
ว่าเศร้าหลาย เศร้าเศร้าเนี่ยยืนพยายามเชื่อมันห่อมันพยายามมันตาย
อืม เอ้า
ป้าบ้านห้องหาหาข้างของเขา
ไปย่างย่างดีกว่า
เดี๋ยวคงกินเหล้า
โอ้ย ขิมเห็นยังไงวะล่ะหืม
ไอ้คิมปล่อยลุยใส่ดินเราได้ไอ้คิมฮาม
เอ้า มาเฮือแม่
แปลงร่างเป็น butterfly
แอะแอะตะโกเอาบายบายปู่โอดแต่ว่าได้ยินเสียงรถคันไหนบายบายไปเบิด
ไม่ได้เขาจะกินยังแม่
นี่หมูสับหมูละ
เอาออกมาละลายบ่
อืมอืมจะได้เอาไปอาบน้ำเหงาเต็มครับพี่กลับมาไหมลูกมากลับมาไว้มามามา
ใส่กับเสาไว้ไหม
จะไปแก้สาวเถอะ.